ศีลเนี่ยจะสร้างนิสัยคนให้ดีมีมารยาทดีพูดก็พูดดีคิดก็คิดดีทำก็ทำดีก็เรียกว่าคนมีศีลสำรวมใจวาจาก็สำรวมศีละก็แปลว่าศิลาศิลาก็หินนี่เองหินแปลว่าหนักคนมีศีลก็เรียกคนใจหนักอดทนอดกลั้นต่อสิ่งที่มาทำใจให้เป็นทุกข์ศีลนี้เป็นเครื่องดับทุกข์ศีลทำให้ใจนี้ปกติปกติแล้วคนเราพอไม่มีศีลก็ทำผิดเช่นพูดปดพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดคำไม่จริงผิดปกติแต่พอมีศีลแล้วก็ปกติพูดดีไม่โกหกไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบเมื่อวาจาปกติใจก็ปกติเมื่อวาจาไม่ปกติใจก็ไม่ปกติกายก็เช่นเดียวกันกายก็ปกติไม่ฆ่าเขาไม่เบียดเบียนเขาไม่ลักทรัพย์เขาไม่ผิดกาเมไม่ดื่มน้ำเมาฉะนั้นจึงรู้ว่าศีลเนี่ยเป็นทางหลุดพ้นเป็นทางดับทุกข์เมื่อถือแล้วก็เป็นนิจศีลนิสัยดีขึ้นกลายเป็นคนรู้จักกาลเทศะรู้จักคำพูดรู้จักการกระทำทำอะไรก็ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนและก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น